รีโวตอนเดียวครับไมล์ 1,900 ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ รถปี 2023 คุณผู้ชมครับ นี่คือรถป้ายแดงแน่นอน 100% confirm ได้เลย ต้องเอามาทำรีวิวให้ดูก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันเพราะว่ามีคนที่กำลังจับตาจ้องมองสำหรับตัวรถในสภาพแบบนี้เยอะมาก เจ้าหน้าที่เซลล์เรามีหลายคนนะฮะ แต่ละคนเขาก็จะมีลูกค้าของเขาเองทั้งนั้น เพราะนั้นนะครับอันได้มีการคิดดูแล้วว่า ถ้าเกิดยังเอา 2.4 ไมล์ 1,900 โล มานำเสนอให้ดูกันในช่องทางออนไลน์ที่เป็นในคลิป YouTube จะมีหลาย ๆ ท่านให้การตอบรับ และหลังจากนั้นจะมีการโอนจองออนไลน์มา คันนี้จอง 300 บาทนะฮะ มันยังมีปัญหาค้างคาใจ เดี๋ยวอันพูดให้ฟังนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปี 2023 สีขาวเดิมจากโรงงาน มันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะเหมือนกับตัวรีโวคันก่อนหน้านี้ แต่สิ่งที่มันสุดเซอร์ไพรส์และก็ exclusive ให้กับคนที่จะซื้อมันนั้น นั่นคือคุณจะได้รถปี 23 ไมล์ 1,900 โล หลายคนอาจจะบอกว่า 2,000 หรือเปล่า หรือว่าตีซะ 1,900 ดีกว่า ตีซะว่า 2,000 ก็ได้ครับ แล้วแต่ไมล์แท้ไม่มีกอไม่มีกลับ ถ้าเกิดซื้อไปเช็ค แล้วเรากอไมล์ซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะ มาดูเครื่องยนต์สักนิดนึงครับ ดูแล้วเดี๋ยวจะตกใจนะ ไม่ต้องอะไรมาก ไอ้พวกชิ้นดำพวกเนี้ย ดูดิฮะ มันเอี่ยมมากนะ รถมันเอี่ยมแบบมันเอี่ยมจัดเลยอะและภายในเนี่ย โอ้โหอันได้กลิ่นปุ๊บ รู้เลยว่าแม่งนี่แม่งออกมาจากโชว์รูมแน่นอนนะฮะ แต่ก็จะถามว่าทำไมเขาถึงได้รถไมล์ 1,900 มาแล้ว อันก็ไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับ เพราะว่าสำหรับในบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าสำหรับในบางครั้งนะครับ อาจจะ เหตุผลส่วนตัวอะไรประมาณนี้ เราเอาปัจจุบันนี้ดีกว่านะฮะเนี่ยดูตามซ่องนงซ่องในนะครับ สวยกิฟเลยพวกนี้ไม่มีสนิมเลยนะ สนิมคราบลงคราบเหลืองอะไรพวกนี้แม้แต่นิดเดียว ความร้อนเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวด้านหน้า แต่ไม่มีคราบเปื้อนอะไรเลยนะครับ ดูน็อตดิ โอ้โห ใสเปียบ โลโก้ ด้านใต้ฝากระโปรง โอ้โห สุดจริงฮะคันนี้ 1,900 โล เฮ้ย อันเห็นรถใหม่มาเยอะนะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างผ่านมาเป็นในช่วงของสัก 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ แล้วมาเจอกับแบบเนี้ยอันไม่ค่อยได้เห็นเยอะ อันมีรถไมล์น้อยจริงครับ หลายคันไมล์น้อยมาก แต่อยู่ในหลักพันโลเนี่ย และเป็นรถตอนเดียวอันนี้น่าตกใจ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจ เพราะว่าอะไรฮะหนึ่งคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยมันจะเกิดการแข่งแย่งกันเยอะมากสองในเรื่องตัวการได้ตัวรถนั้น ไม่ใช่เรื่องยาก 3มันประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงอยู่แล้ว แน่นอน ถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะบอกว่าเปรียบเทียบในการเช็คจากเว็บไซต์ตอนนี้เลยว่า 2.4 มีกระบะตัวธรรมดา ออกห้างป้ายแดงราคาเท่าไหร่ ได้ครับ มันจะประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณสัก 40,000 กว่าบาท 30,000 40,000 กว่าบาทประมาณนี้ อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งบอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ พี่ไปซื้อป้ายแดงไม่ดีกว่าหรือ อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ ถามว่ามันแตกต่างกันอยู่ประมาณ 30,000 40,000 เราในส่วนต่างตรงนั้นเก็บไว้ใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นให้กับตัวเราไม่ดีกว่าเหรอครับ และถ้าเกิดต้องมาดาวเพิ่มเติมอย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นลูกค้าเก่า 25% 10% 15% เพื่อ ไม่มีเหตุผล ไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้ขนาดนั้น เพราะนั้นของเราเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าที่มีเครดิตดีฟรีดาวเลย ฟรีดาวได้เลยครับ และลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าออกกับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ คันนี้คุณได้รถป้ายแดงนะ และคุณได้อุปกรณ์ในการใช้งานครบ และรถคุณถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน ไปทำเองเสียเวลาไหมครับ ไปทำเองยุ่งยากไหมฮะ ไปทำเองปวดหัวไหมครับ เพราะนั้นในเมื่อมันประหยัดกว่าการมาอยู่ประมาณนี้ทำไมเราไม่เลือกเอาที่แบบมันจบกว่า มันจะได้ทีเดียวเลย ซื้อได้รถสวยอันนี้คือจริง ซื้อ ได้รถ สวยอันนี้คือเรื่องจริง แต่มันก็ต้องมีความสุขสบายในเรื่องตัวการซื้อ การอำนวยความสุขสบาย การอำนวยการบริการ ตรงนี้มันก็ต้องดีตามมาด้วย ไม่ใช่แค่ว่าซื้อรถสวยอย่างเดียว ต้องไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติม มันเสียเวลา ส่วนล้อเนี่ยด่านใส่ให้ไม่ต้องซีเรียส ของเดิมติดรถมาเป็นไรโยโกฮาม่า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเดิมติดรถนะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนนะ ไม่ได้เป็นตัว Bridgestone นะฮะ อันนี้จะเป็นตัวโยโกฮาม่ามาแบบนี้เลย แต่ล้อหลังอันมีการเปลี่ยนแล้ว ก็คือจะเป็นตัวล้อกระทะ อันนี้เป็นลายของแบรนด์อะไรอันไม่แน่ใจนะ ตัวเนี่ย 2.8 นะ ราคาป้ายแดงเนี่ยเช็คล่าสุดได้เลย 609,000 บาท อันนี้คือสีขาวนะ ถ้าเกิดเป็นสีบรอนซ์เป็นตัวสีเทาดำเนี่ยบวกอีก 7,000 จะบวกเพิ่มเท่าไหร่อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป แต่ละที่แต่ละบางโชว์รูมอาจจะมีมาจงมาจิ้งก็ว่ากันไป แต่ถ้าเกิดอย่างของอันนี้ของอันไม่มี ครั้งเดียวจบ ถ้าเกิดอย่างใส่แม็กคู่หน้าอันมาเก็บค่าแรง 300 ใส่ล้อหลังกระทะผ่ายาง XCD อันมาเก็บค่าแรงอีก 400 อันนี้ว่าไปอย่างหนึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นอย่าซื้อเลย อย่าซื้อเลยครับ เพราะนั้นตรงเนี้ยมันไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็ก ใส่ตู้มันไม่ได้มีการบวกเพิ่มในเรื่องตัวค่าใช้จ่ายอะไรเลยทั้งสิ้น แม้แต่บาทเดียว เดี๋ยวจะบอกราคาเดี๋ยวจะตกใจ นะเน้นย้ำเลยว่าไมล์ 1,900 มีกล้องหน้ารถนะของโตโยต้าแท้ติดรถมาให้ SD card มีนะครับจอทัชสกรีน Android Auto Apple CarPlay ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเช่นเคย มันไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วสำหรับตัวในเรื่องของระบบไฟฟ้า และก็ฟังก์ชันในการใช้งาน ตัวนี้ถามว่ากี่เกียร์ สำหรับ 2.8 นะ ถามว่ากี่เกียร์ 6 เกียร์ดิครับ เพราะว่ามันเป็นปี 23 มันก็ต้อง 6 เกียร์อยู่แล้ว สวยเลยฮะ สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามนิยาย <laughs> แต่เราเอาของจากในนิยายมาอยู่ในโลกความเป็นจริงได้เฟี้ยวไหมพี่ว่าเฟี้ยวไหม เท่นะแจ๋วเลยอ่ะนะฮะ ตัวนี้มันจะมีการเสริมแหนบมาของเดิมติดรถมันอยู่5แผ่น อันนี้ก็มีการทำเพิ่มเติมอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเกินไหมเกิน8ไหมเกิน7ไหมเกินนะ เดี๋ยวต้องมีการโจทย์ลงใบวิศวะแต่แหนบที่มันเสริมมาตัวแหนบทุกเนี่ยจะเป็นตัวพวกแบบอย่าง14 12อะไรประมาณนี้นะฮะดูด้านฝั่งนี้กันนิดนึงครับจะได้ดูเลขไมล์ไปด้วยในตัว โอ้โห ไมล์ 1,900 โล ตายเลยครับ ประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงเยอะ รถสวยกิ๊บเลยนี่นะเปิดเลขไมล์ให้ดูนะ กุญแจหลักเป็นรีโมทสำรองเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดา นะครับ 1,986 กิโล เฟี้ยวเลยฮะ เฟี้ยวเลยสำหรับตัวนี้ 2.8 เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมอีกเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันในคลิปนี้ ไฟฟ้าหมดแล้วเน้นย้ำนะฮะว่าไมล์เพียงแค่ 1,900 โล รถเป็นตัว 2.8 Entry ราคาออกห้างป้ายแดง 609,000 บาท เท่ากับว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว 204 แรงม้าระบบหัวฉีดแบบไบอาร์ตเกียร์ธรรมดาแบบ 6 เกียร์คราวนี้อันขายเลยดีกว่าไม่ต้องเยอะมาก 569,000 เฮ้ยนี่ 2.8 นะฮะ นี่ 2.8 นะฮะ ประหยัดกันมากว่าเยอะ 2.8 สำหรับตัวนี้ 569,000 บาทฟรีดาว ออกรถเดือนนี้รับเงินสดกลับบ้าน 5,000 น้ำมันเต็มถังขับฟรีอีก 45 วันช่วยผ่อนค่างวด 6 เดือนจดทะเบียนลงเล่มนะครับถ้าเกิดแหนบเกินก็จะมีการลงใบวิศวะให้ด้วยแม็กคู่หน้าฟรีจัดทรงตัวรถได้จะเอาแม็ก4ล้อล้อหลังกระทะผ่ายาง XCD แบบนี้ใส่ตู้ใส่คอกว่ากันไปจัดให้แบบเต็มกราฟเพราะนั้นมีแค่คันเดียวเท่านั้นใครที่ดูในคลิปนี้อยู่ถ้าเกิดสนใจ add ไลน์มาและบอกด้วยว่าดูคลิปอันมาถ้าเกิดไม่เอาจะมาเสียดายที่หลังไม่ได้ประหยัดกว่ากันตั้งเยอะทำไมถึงจะไม่เอาและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ